สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะวุ้นพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ใจกลางเมืองนะคะ ย่านเศรษฐกิจนะคะ อยู่ด้านหลังของสยามพารากอนนี่เองค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นที่เงียบสงบมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้นะคะวุ้นอยู่ที่วังสระประทุมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะวุ้นจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าค่ะ จะบอกเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ไทยนะคะ รวมถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเสด็จย่าของในหลวงของเราค่ะ
พิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า คือพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ในวังสระประทุม แต่เดิมนั้นเป็นพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ตั้งแต่พ.ศ. 2459 ตราบจนเสด็จสวรรคต และได้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในเวลาต่อมา เมื่อสมเด็จย่าเสด็จสวรรคตแล้ว สมเด็จพระเทพจึงทรงจัดการตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้น เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นแหล่งศึกษาพระราชกรณียกิจ แห่งสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า อันเป็นแบบอย่างอันดีงามแห่งการดำรงชีวิต ที่อำนวยประโยชน์สุขแก่คนหมู่มาก รวมไปถึงจัดนิทรรศการต่างๆ เพื่อสืบสานแนวพระราชดำริสืบมาจนปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านวันนี้นะคะ
ค่ะ
คุณภาสินีแล้วก็คุณกันพิรมนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนนะคะว่าวันนี้เรามาถึงที่วังสระประทุมแห่งนี้แล้วนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จริงๆไม่ได้เปิดให้ชมตลอดปีใช่ไหมคะ เปิดให้ดูตอนไหนบ้างคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนธันวาค่ะ ถึงสิ้นเดือนมีนาคม
อ๋อ ต้องถามถึงส่วนของที่นี่นิดนึงนะคะ ว่าถ้าน้องๆนักศึกษาหรือคุณผู้ชมอยากจะมาชมเนี่ยมีส่วนไหนให้ชมบ้างคะค่ะ
มีสอง สถานที่สองอาคารคือเป็นพระตำหนักใหญ่ของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นหอนิทรรศการซึ่งคุณเส้นเห็นข้างหลังนี้นะคะค่ะเราก็จะจัดนิทรรศการหมุนเวียนเป็นแต่ละเรื่องแต่ละโอกาสในแต่ละปีนะคะค่ะท่านก็จะได้มาชมไม่ซ้ำกันค่ะ
ค่ะ อยู่ข้างหลังนี้นะคะ ค่ะ อ๋อแน่นอนเลยว่าแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีเรื่องราวแตกต่างกันออกไป
ค่ะ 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 ค่ะตาม
ค่ะ
นะคะ
โอกาสหรือตามพระราชวโรกาสของทางพระราชวงศ์ค่ะ
ค่ะปีนี้ก็มีเรื่องสยามอเมริกันพันวษาอัยยิกาเจ้า
ค่ะ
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 เพื่อรำลึกถึง
ค่ะ ค่ะ
พระเกียรติคุณเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อต่างๆ
สมเด็จพระวสาค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะถ้าพูดถึงสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านะคะซึ่งเป็นเสด็จย่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าท่านทรงทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างมีประวัติอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เอาสั้นๆก่อนนะคะค่ะท่านมีส่วนช่วยพัฒนาประเทศในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมืองที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่
สั้นๆก่อน อืม
5 ก็ทรงทราบดีว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีต่างชาติเข้ามามีอะไรค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนแปลง อ๋อค่ะแน่นอนเลยนะคะถ้าใครอยากจะทราบเรื่องราวของท่านได้มากขึ้นนะคะรวมถึงสถานที่แห่งนี้นะคะต้องติดตามช่วงหน้ากับ108 Living นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ค่ะค่ะ มีอีกเยอะมาก ค่ะ
ช่วง108 Variety สนับสนุนโดยสีทาภายนอก Dulux Weather Shield
คุณ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในหอนิทรรศการแล้วนะคะสำหรับหอนิทรรศการสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้านั่นเองนะคะเข้ามาส่วนแรกเราจะได้เห็นอะไรก่อนคะ
เนี่ยค่ะเห็นสิ่งของต่างๆที่จัดเป็นนิทรรศการหมุนเวียนใช่ไหมคะคราวนี้เรื่องสยามอเมริกันพันวิสาเอกาเจ้าก็จะมีของส่วนพระองค์มีงานปักในหัตถกรรม
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีหอชมสารคดีซึ่งหอชมสารคดีนี่ก็เป็นพระราชประวัติสั้นๆเป็นหนังเก่าค่ะน่าดูมากเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ๋อมี
ตรงนี้นะคะนั่ง
ค่ะจะเป็น
จอให้ดูตรงนี้
กับ
ค่ะ
ค่ะ
เลย
ค่ะเชิญค่ะ
เป็นหนังเก่าน่าดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หายากดูสิคะ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็น
สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี
ปู ค่ะ
พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 10 กันยายน
เป็นประวัติ
เป็นภาพ
พุทธศักราช
ต่างๆตั้งแต่แรก
เก่านะ
2405 เป็นพระราชธิดา
หาดูยาก
ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาเปี่ยม สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เสด็จสวรรคต ณ วังสระประทุมด้วยพระอาทัยวาย เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2498 ขณะพระชนมายุ 93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน
หลังจากห้องนี้แล้วเนี่ยทางข้างนอกก็ยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
สยามอเมริกันมีอะไรมาโชว์ให้เรา
ค่ะ
ค่ะ
อีกค่ะ
ค่ะค่ะ
เชิญค่ะ
ไปดูกันเลย
เชิญค่ะ
อย่างหอนิทรรศการแห่งนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีการโชว์ภาพของพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าด้วยนั่นคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ พระปรีชาสามารถส่วนพระองค์เนี่ยจะทรงมีชื่อในทางงานปักนะคะเย็บปักถักร้อยแล้วก็
อืม ค่ะ
งานดอกไม้แห้ง
อ๋อ
ที่เอาไปโชว์ที่ World Exposition ที่ World Columbian Exposition ที่ชิคาโกนะคะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่า ฝีพระหัตถ์ที่ปักนี่เราไม่ได้ตัวจริงมาแต่เราทำจำลองมาเป็นสมุดเล่มใหญ่เลยค่ะซึ่งเดี๋ยวจะได้พาไปดู
อ๋องั้นเรา ทางด้านนี้เดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะคะแต่ว่าทางจุดนี้นะคะก็จะ
เชิญ ค่ะค่ะ ค่ะ
แบบคืออะไรคะพระวิเทศสมาภิวัฒน์
เริ่มต้นนะคะ คือตอนช่วงนั้นน่ะนะคะความสัมพันธ์ระหว่างไทยสยามกับอเมริกาเริ่มพัฒนากันมากขึ้น
ค่ะ
นะคะสมเด็จพระพันวษาเนี่ยซึ่งเป็นพระราชธิดาเนี่ยก็ได้เริ่มมีการศึกษา
ค่ะ
ได้เรียนกับฝรั่ง
ค่ะ
อืม
มีพวก
เป็นครั้งแรกที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดให้ตั้งโรงเรียนมีครูฝรั่งมาสอนพระราชโอรสธิดาในวังหลวงค่ะ
อืม คือเรื่องของภาษาก็สำคัญมากเหมือนกันช่วงนั้น
สมเด็จ ค่ะสมเด็จพระพันวษาก็เลยเป็นพระราชธิดาที่
ค่ะ
ได้ทรงเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนยังทรงพระเยาว์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
พาสปอร์ต
ค่ะ
มีให้ดูด้วยสุดยอด
ค่ะ ท่านจะเป็น เจ้านายฝ่ายในกลุ่มรุ่นแรกนะคะที่ได้เสด็จโดยเสด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปต่างประเทศเสด็จเยือนหัวเมืองมาลายูแล้วเป็นเจ้านายฝ่ายในที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเนี่ยโปรดให้
ค่ะ
เสด็จออกรับชาวต่างประเทศพระราชอาคันตุกะจากต่างประเทศค่ะ
การที่ท่าน ได้รับวัฒนธรรมฝรั่งแล้วก็เข้าใจขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ ต่างประเทศมองเราว่าไม่ใช่เป็นคนที่ล้าหลัง อะไรที่จะมาเอาเปรียบอะไรได้มากมายยังต้องเกรงใจว่าเรารู้จักเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ค่ะ อ่า โอเคค่ะนี่ก็คือผลงานที่
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะเป็น
ตั้งแต่เบื้องต้นที่พูดไปเป็นสมุด
ที่เรา
สมุดปักซึ่งท่านทรงปักเองนะคะ
ปัก
ค่ะนี่เรา
สวยมากนะคะ
ท่านทรง
จำลองมานะคะ
ค่ะ
เขียนว่าอะไรคะ
ค่ะแล้วก็ค่ะ
คือข้างในจะเป็นรูปของ
ค่ะ เนี่ยค่ะได้จัดแสดงไว้ด้วยในนี้ค่ะค่ะ
ต่างๆของประเทศตอนนั้น เหมือนไปให้เขาเห็นว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร
อ๋อ
เป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนอัลบั้มรูป
แล้ว
ค่ะค่ะ
ของเมือง
ค่ะ
ของ
ไทยว่าแบบ
ค่ะ
ประเทศไทยค่ะ
ว่ามีสถานที่สำคัญแล้วก็สวยงามยังไงบ้างนะคะก็รวบรวมอย่างนี้คือ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
หนามากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะคือคนก็จะได้เข้าใจ
ต้อง
ค่ะ
ประเทศไทยท่านก็ทรงพระ
ค่ะ
ค่ะ
ปรีชาสามารถนะคะที่
ค่ะ
สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยวิธี
เลือกอย่างนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉลองพระองค์ของท่านอันนี้คือเป็นรูปแบบไหนคะ
ในทางโลกทัศน์หรือแนวพระราชดำรินะคะท่านก็ทรงทันสมัยมีความรู้เรื่องโลกนะคะความเป็นไปของโลกกว้างขวางแต่สิ่งหนึ่งที่ทรงรักษาเอกลักษณ์ไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มักจะชอบทรงโปรดทรงพระภูษาโจงค่ะ
คือโจงกระเบนนั่นเอง
ตลอดพระชนชีพค่ะเสด็จไปต่างประเทศก็
ค่ะ
นี่จะมีภาพอยู่ตรงนี้
ทรงพระภูษาโจงค่ะ จะมีภาพแสดงให้ดูที่ท่านเสด็จไปงานไหนก็นะคะจะทรงพระภูษาโจงตลอดค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็มีรองเท้าด้วยน่ารักมากๆ
ค่ะ ค่ะรองพระบาทของท่านค่ะ
คือเด็กๆสมัยนี้
ท่านยังทรงเก็บของไว้หมด
อาจจะอยากเห็น
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ของที่แบบว่ามีมานานสมัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก่อนเขาแต่งตัวกันยังไงนะคะแล้วก็เปิดโลกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าโลกปัจจุบันเราก็เปลี่ยนไปเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
นะคะลองย้อนอดีตดูให้แบบจรรโลงใจกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้
ผ้าทรงสะพัก
ค่ะ ค่ะของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าค่ะ
ของสมเด็จพระ ของเก่าค่ะ
อ๋ออันนี้คือของจริงเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะดู
ที่
ค่ะปัก
ของ
ละเอียด
ตรา
ท่าน
มากเลยดูสิคะ
จุลจอมเกล้านะคะ
อ๋อค่ะแต่ว่าอันนี้คะ
ค่ะค่ะ อันนี้เป็นของโรงเรียนช่างฝีมือในวังนะคะวิไลในวังหญิงนะคะที่แต่เดิมเรียกวิไลวังหญิง
อ๋อ อืม
ก็ปักมาค่ะเป็นฝีมือของ
ค่ะ ก็ยังอนุรักษ์อยู่
อนุรักษ์นะคะอนุรักษ์ก็ทำได้ปราณีตค่ะ
โอ้ แต่ของจริงนี่ดูแบบว่า
ค่ะ
ละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ
ค่ะของพระองค์ท่านจริงๆค่ะเก็บ
เห็นแล้วแบบ
ค่ะ
ไว้ค่ะ
รู้สึกว่าจรรโลงใจ
ค่ะ ค่ะ
มากๆนะคะ
ค่ะตรงนี้เป็น ฉากปักนะคะแล้วก็ผ้าปักอันนี้เป็นสิ่งของส่วนพระองค์ของสมเด็จพระพันวิสาอิกาเจ้าค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ฉากพวกนี้ก็ท่านก็เก็บไว้หลายองค์แล้วก็มีนำไปชิคาโกนะคะก็ไปได้รางวัลด้วยที่ชิคาโกนะคะฉากปักของพระองค์ท่านนะคะค่ะค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ นี่ก็เป็นงานของคนไทยที่ไปโชว์ต่างประเทศด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นของพระราชปนัดดาคือสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ
นี้ ค่ะ
ค่ะท่านทรงวาดไว้นะคะเป็นภาพชื่อพระวนาสมนะคะ
ค่ะ
เป็นผลงานจิตรกรรมของท่านตั้งแต่พระชนมายุน้อย
ค่ะ
เสร็จแล้วท่านก็มาทรงจะทรงปักลวดลายตามนี้แต่เนื่องจากว่า
อ๋อ
มีพระราชกรณียกิจมากนะคะก็ยังทรงปักไว้ไม่เสร็จค่ะแต่ก็ทรงเจริญรอยตาม
อ่า ค่ะ อ๋อ
<laughs> ค่ะค่ะ
โอ้แต่สวยงามมากๆนะคะ
ได้ทรงนะคะทรงงานศิลปะหัตถกรรมก็มีฝีพระหัตถ์ทางนี้
อีกส่วนหนึ่งที่จะพาไปดูนี่คือที่ไหนคะ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์จริงๆคือพระตำหนักใหญ่ที่ท่านเคยทรงประทับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือน living museum เป็นเหมือนจัดเหมือนยังใช้อยู่
อ่า
ค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมตื่นเต้น
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวุ้นกำลังเพลิดเพลินกับความสวยงามและความน่าสนใจของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แต่ด้วยเวลาจำกัดค่ะวุ้นคงต้องขออนุญาตนำเรื่องที่น่าสนใจนี้ มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ รับรองว่ายังมีอีกหลากหลายความประทับใจที่ค้นพบได้ที่นี่ค่ะ ต้องติดตามสัปดาห์หน้าค่ะ